จับชีพจรวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าคนที่มีสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักอยู่ที่บ้านจะต้องถูกใจอย่างแน่นอน เพราะเป็นเรื่องของแท็กซี่สัตว์เลี้ยงครับต่อไปนี้หมาแมวของเรานะครับก็จะสามารถขึ้นแท็กซี่ได้แล้ว ไปไหนมาไหนก็ได้สะดวกสบายนะครับยิ่งสำหรับคนที่ไม่มีรถ อันนี้นี่สุดยอดเลยนะครับจูนรอเราอยู่แล้วนะครับกับแท็กซี่สัตว์เลี้ยงภายใต้แบรนด์ Petxi Limo ครับ
ช่วงจับชีพจร สนับสนุนโดย
โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์
พบกับนิตยสารเครือสื่อสากลทั้ง 3 ฉบับ Formula Car Stereo 4 Wheels ทุกต้นเดือน
ช่วงจับชีพจรวันนี้จูนพามาชมธุรกิจแท็กซี่สัตว์เลี้ยงที่เกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้ที่มีสัตว์เลี้ยงนำไปสู่ธุรกิจ Petxi Limo ธุรกิจนี้จะมีจุดเริ่มต้นอย่างไร แล้วมีวิธีการให้บริการกับสัตว์เลี้ยงของคุณอย่างไรบ้าง ตอนนี้คุณพอลลี่และคุณแอนเจ้าของธุรกิจ Petxi Limo ยืนอยู่ข้างๆจูนแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Petxi Limo ชื่อเก๋มากๆค่ะก่อนอื่นเนี่ยจูนอยากจะทราบว่าจุดเริ่มต้นของ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
Petxi Limo นี่มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ก็จุดเริ่มต้นเลยก็คือจริงๆเราอะเลี้ยงสัตว์น้องหมาเราเลี้ยงน้องหมากันแล้วก็ปรากฏว่าน้องหมาเนี่ยเป็นหลอดลมตีบ
ค่ะ
น้องหมาไม่ใช่ของตนด้วยนะของคุณแอน
อ๋อของคุณแอน <laughs> ยังไงคะแล้วยังไงต่อ
ก็เขาเป็นหลอดลมตีบตั้งแต่เกิดอะค่ะตั้งแต่เล็กเลยแล้วก็ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเขาก็เหมือนตื่นเต้น
ค่ะ
คือทุกครั้งที่เขาตื่นเต้นหรือ
ค่ะ
เขาแบบร้อนเย็นเกินไปเขาก็จะมีอาการ เยอะทีนี้เนี่ยวันหนึ่งเขาก็เริ่มมีอาการพอเขามีอาการเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยเรียกรถแท็กซี่
ค่ะ
ปรากฏว่าเรียกหลายคันมากแท็กซี่ก็ไม่รับไม่ไปเห็นเราอุ้มหมามาปุ๊บไปเลยใช่
ไม่รับ หนีเราหมดเลย
ไม่แบบแค่กดกระจกลงมาแล้วก็แบบไม่รับอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปเลย
ค่ะ
ก็เลยคุยกับแอนว่าเอ้ย ถ้างั้นลองดูไหมก็เลยลอง study business ตัวนี้ดูเพราะว่าเราก็คิดว่าคงมีหลายๆคนที่เขาประสบปัญหาเหมือนเรา
ค่ะก็เลยเกิดมาเป็นธุรกิจ Petxi Limo แล้วทำไมถึงเลือกเป็นชื่อนี้ล่ะคะ
ใช่ค่ะ จริงๆ Petxi Limo มาจาก Pet Taxi
ค่ะ
and Limousine คือเราอะตั้งใจว่าเราจะทำ Pet Taxi แท็กซี่สำหรับสัตว์เลี้ยงแต่ว่าเราดูแลระดับลิมูซีน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้ความสะดวกสบายเขาทุกอย่างก็เลยได้คำว่า
ค่ะ
Petxi Limo เข้ามาค่ะ
อืมค่ะ แล้ววิธีการให้บริการนี่ยังไงบ้างคะ
เราแนะนำให้ลูกค้าโทรจองค่ะด้วยเหตุผลเพราะว่าในการจราจรในกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างจะติดขัดถ้าลูกค้าไม่ได้จองบางครั้งเนี่ยเราอาจจะติดเคสอยู่อาจจะไม่สามารถสะดวกไปรับได้ณเดี๋ยวนั้นอยากให้ลูกค้า
ค่ะ
plan ในการใช้บริการแล้วก็โทรจองล่วงหน้าจะสะดวกกว่า
ค่ะ
ก็คือถ้าในกรณีที่ลูกค้าโทรมาสมมติว่าเป็นฉุกเฉินเงี้ยค่ะโทรมาได้นะคะแต่ว่าบางทีรถอาจจะอยู่ไกลลูกค้าจะต้องรอนิดนึงแต่เราจะส่งรถคันที่
อ๋อ
ใกล้ที่สุดเร็วที่สุดไปให้
แต่การให้บริการของเราก็คือไม่ได้จำกัดว่าลูกค้าจะต้องไปด้วยหรือไม่ไปด้วยลูกค้าไม่ไปก็ได้
ไม่ไปก็ได้คือฝากสัตว์เลี้ยงไว้กับเรา
ใช่เราสามารถ ฝากไว้กับเราได้เราก็ยินดีนำส่งให้
ถ้าสมมุติว่าลูกค้าปกติแล้วลูกค้าหาหมอก็จะสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็จะรอให้แต่ถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
เกินจาก1ชั่วโมงเราจะเป็นนัดเวลาขากลับกัน
ก็ให้ลูกค้าโทรเรียกได้
ใช่เพราะว่าอย่างบางที่โรงพยาบาลบางโรงพยาบาลอาจจะใช้เวลานานเช่นโรงพยาบาลรัฐบาลก็จะใช้เวลาหลายชั่วโมงอย่าง
ใช่
ค่ะ
เงี้ยค่ะก็จะให้ลูกค้าโทรนัดเวลากันอีกทีหรือว่าส่งข่าวกันเป็นระยะว่าเออตอนนี้กำลังตรวจแล้วนะจ่ายตังค์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรถก็จะกลับเข้าไป
แล้ว Petxi Limo นี่ก็คือให้บริการแต่เฉพาะสัตว์เลี้ยงที่ต้องส่งโรงพยาบาลหรือเปล่าคะหรือว่าอย่างอื่นก็ได้
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่
ยังไงบ้างคะ
ก็คือจะมีไปนอกจากไปโรงพยาบาลแล้วก็จะมีย้ายบ้าน
ย้ายบ้านด้วย
ออกกำลังกายนะคะไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปโรงแรม
ไปเที่ยวไปโรงแรมบางทีเจ้าของไม่อยู่ต้องเดินทาง
โอ้โหก็ ค่ะ
น้องหมาก็จะต้องไปพักอาศัยอยู่ที่โรงแรมเขาก็จะให้เราไปรับ
อ๋อก็คือจะเรียกใช้ Petxi Limo เลยนะ
ใช่ ไป
ใช่
คะ
โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหมาบางตัว
โอ้โหสารพัด
ไปโรงเรียนด้วย
ไป
เลย
ใช่ใช่
ฝึกก็สัปดาห์หนึ่งอาจจะกลับบ้านครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปรับกลับจากโรงเรียนกลับไปส่งบ้าน
ใช่ค่ะ
คือทุกกิจกรรมของน้องหมา
ทุกกิจกรรมใช่ค่ะ
ถูกต้อง ใช่
อ๋อไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นน้องหมาหรือเปล่าคะ
เรารับสัตว์เลี้ยง
ค่ะช้างได้ไหม
ทุกประเภท
คนที่มีสัตว์เลี้ยงเป็นช้างเข้ามาได้ไหม
<laughs> ถ้าช้างขึ้นรถได้ก็รับนะ
<laughs> ก็คือเป็น
จะรับในสัตว์เล็กที่สามารถเดินทางด้วยรถยนต์
อ๋อได้ใช่ไหมคะแล้ว
ไซส์ 4ล้อได้
<laughs>
นี้ถ้า
ใช่
ใช่
เป็นงูล่ะ
เป็นงูก็รับค่ะแต่ว่าต้องมีกล่องต้องมีเคสที่
เป็นงูก็รับด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ใส่แล้วปลอดภัยในการเดินทาง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เคยไหมคะเจอเคสที่แบบสัตว์เลี้ยงแปลกที่สุด
ก็มีเต่า
มีนะนกฮูก
นกฮูก
นกฮูก
อืม
เขาเป็นนกฮูกที่เจ้าของเขานำเข้ามามีตัวเดียวในประเทศไทยแล้วเขาก็เวลาไปออกงานออกอีเวนต์เขาก็จะเลือกที่จะใช้บริ
ใช่บางที
อ๋อเรียกใช้
การเรา
เขาจะต้องไปโชว์ตัวเรามี
Petxi Limo อ๋อ
เขาค่อนข้างเลี้ยงหลายตัวแล้วเวลาเขาไปทีมันจะต้องมีอุปกรณ์ค่ะนอกจากกรง box ที่ใส่น้องแล้วจะต้องมีคอนด้วยนกอะไรอย่างเงี้ยทีเขาก็เลยเรียกเราให้เราช่วยในการเดินทาง
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ ก็คือสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้แต่ขอให้ขึ้นรถ Petxi Limo ได้แค่นั้นพ่อใช่
ใช
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็ขอให้คือ
ไหมคะ
หมู
ถ้าสมมุติว่า
หมูได้ด้วย
หมูได้
เป็นสัตว์พิเศษเนี่ยเราอยากจะขอให้เจ้าของช่วย
ค่ะ
save ให้เราหมายถึงว่าในการเดินทางบางทีเขาอาจจะมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างซึ่งเราไม่รู้เราต้องขอให้เจ้าของช่วยบอกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้องงูอย่างเงี้ย เขาควรจะต้องอยู่ในที่ของเขาเพื่อความ
ค่ะ
safe เพราะว่าบางทีเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลื้อยได้ใช่ไหมคะหลุดได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องขอให้
ค่ะ อ่าฮะ ก็อาจจะมา
safe นิดนึง
ต้อง save ตัวเองด้วย
save ด้วย save เขาด้วย
<laughs> ค่ะ
ใช่
แล้วพื้นที่การให้บริการล่ะคะ
ค่ะ
จำกัดไหมว่าจะต้องเป็นพื้นที่ไหนตรงไหน
ของเราไม่ปฏิเสธลูกค้าค่ะเรายินดีให้บริการทุกพื้นที่อย่างกรุงเทพปริมณฑลเราให้บริการหมดถ้าเป็นต่างจังหวัดเราก็ยินดีให้บริการโดยที่ว่า base คือกรุงเทพจะรับจากเชียงใหม่เชียงรายตรังบุรีรัมย์มากรุงเทพก็ได้หรือจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดก็ได้
ค่ะ ก็คือรองรับหมดเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ภูมิภาคไหนอยู่ที่ไหนเราไปหมดเลยนะคะตอนนี้มี
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้บริการกี่คันแล้วคะ
ตอนนี้มี3คันแล้วค่ะ
3 คันแล้วนะคะแล้วก็คือคุณเพอร์ลี่กับคุณแอนนี่คือไปด้วยเองหรือเปล่าคะ
<chuckles> ค่ะ ใช่มีขับเองด้วย
ก็จะมีขับเองด้วยแล้วก็จะมีพนักงานขับรถด้วยที่เป็นน้องผู้ชาย
อืมค่ะ
ค่าบริการเราคิดคือตามตกลงกันก่อนรับงานก็คือ
ค่ะ
เริ่มต้นที่400บาทโดยการที่ว่าเราประเมินจากต้นทางรับลูกค้าแล้วก็ปลายทางส่งลูกค้าลูกค้าจะอยู่ไกลเราแค่ไหนไม่มีปัญหา
อืม
ค่ะ
เรายินดีที่จะไปแต่ว่าเราประเมินจากบ้านคุณอยู่ที่ไหนสมมุติว่าบ้านคุณอยู่สุขุมวิทให้เรารับไปส่งที่ไหนให้เรารับไปส่งที่บางแคเราก็นับ
อืม
ค่ะ
ระยะทางจากสุขุมวิทและบางแค ใช่ค่ะ
อืมแต่ยังไงก็คือข้อสำคัญต้องโทรจองคิวก่อนนี่เป็นเรื่อง
ใช่
แนะนำว่
สำคัญ
แนะนำ
าให้จองคิวก่อนเพราะว่าการจราจรกรุงเทพค่อนข้างติดแล้วบางทีลูกค้าอยากจะใช้บริการเลยต้องการพาไปเดินทางนะเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
รถอาจจะตีมาไม่ทัน
อืม
คือถ้าเกิดลูกค้าจองลูกค้าก็จะได้ตามเวลาที่ลูกค้าต้องการ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าสัตว์เลี้ยงของลูกค้าเนี่ยเกิดขับถ่ายอยู่ในรถนี่เป็นยังไงเป็นอะไรไหม
อา
เป็นเรื่องปกติค่ะ
เป็นเรื่องปกติ
<laughs> อ๋อมีวิธี
<laughs> คือ
ใช่
การเซฟใช่ไหมคะ
ในรถของเรามีบริการในเรื่องของการดูแลเรื่องความสะอาดด้วยค่ะคือ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้องหมาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้คืออาจจะมีขับถ่ายฉี่บ้างอึบ้างหรือว่าอ้วกบ้าง
อาเจียนใช
เป็นเรื่องปกติแต่ว่าสิ่งที่เราทำคือเมื่อจบลูกค้า1เคสเนี่ยเราจะมีการทำความสะอาดทุกครั้ง
่ ทุกครั้ง
อืมเราคิดค่าทำความสะอาดกับลูกค้า
ไม่มี
ให้
หรือเปล่า
เพิ่มค่ะ
รวมอยู่ในนี้แล้ว
อ๋อก็คือให้ฟรีเลยไม่ว่าน้องหมาน้องแมวจะ
ใช่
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 ตามสบายเลย
ใช
ใช่
<laughs> นะคะคุณเพอร์ลี่และคุณแอนคะตอนนี้จูนก็อยากจะเห็นภายในของรถ
่
Petxi Limo แล้วว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไง
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับรถบริการของ Petxi Limo ค่ะภายในนี่เป็นยังไงบ้างคะ Petxi Limo
โอเค
ภายในของเราก็คือเราจะทำการดัดแปลงรถใหม่ทั้งหมดนะคะเพื่อ
ค่ะ
support สำหรับการรับสัตว์เลี้ยงเช่นเป็นการปูพื้นไม่ให้มีพรมเพื่อป้องกันการเลอะเทอะด้วยแล้วก็การ
ค่ะ
กลิ่นด้วยเสียงด้วยส่วนในตัวรถเนี่ยค่ะเราจะมีแอร์3แถวเลยน้องหมาที่อยู่จุดไหนของรถก็เย็นฉ่ำสบาย
ไม่ร้อนสบาย
ใช่
ไม่มีคำว่าร้อน
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
พื้นที่ด้านหลังสุดที่เป็นเบาะผู้โดยสารเราเอาออกแล้วก็ตีเป็นพื้นที่กว้างๆเป็นกว้างเป็นเมตรเลยค่ะสามารถที่จะ
ค่ะ
support สำหรับน้องเซนต์เบอร์นาร์ด2ตัว3ตัวอยู่ได้สบายๆส่วนถ้าเป็นน้องหมาจิ๋วหรือว่าน้องหมาบางตัวบางท่านอาจจะไม่ชอบการอยู่ข้างหลังก็สามารถนั่งเบาะแถว2ที่เป็นเบาะผู้โดยสารปกติ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าปกติแล้วผู้โดยสารนั่งได้3ท่านน้องหมานอนได้สบายๆค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ๆอะคะอย่างเช่นแบบน้องหมูอะอย่างเงี้ยเข้าไปนี่ยังไงคะ
น้องหมูก็อยู่ด้านท้ายได้เลยค่ะ
หมูเนี่ย เราจะมี box ใช่ค่ะ
อืม
box ของเราจะเป็นไซส์ใหญ่แต่พอดีวันนี้มันจะเป็นไซส์เล็กพอดีรถเดี๋ยวจะต้องไปต่ออีกเคสหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ บ๊อบเนี่ยเราจะเป็นไซส์ใหญ่ที่แบบสำหรับ golden อยู่ได้อะค่ะเป็นไซส์ใหญ่เลยน้องหมูที่เคยรับก็คือน้องหมูแคระเนี่ยเขาก็สามารถอยู่ได้
หมูแคระแต่ว่าหนัก 30 กิโลก็ตัวใหญ่พอสมควรก็อยู่ด้านท้าย
30กิโล ค่ะ
ก็อยู่ได้
ใช่ค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งบริการที่น่าสนใจสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะใช้บริการ Petxi Limo บ้างจะต้องติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากช่องไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ช่องทางหลักของเรานะคะก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 092-409-0444 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ 092-390-5666 ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีช่องทางทางสื่อ Facebook นะคะ Instagram หรือว่า LINE Petxi Limo ค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
จับชีพจรวันนี้นะครับได้ประโยชน์กับทั้งเจ้าของแล้วก็สัตว์เลี้ยงจริงๆ ในวันไหนผมมีอุบัติเหตุก็อาจจะได้เรียกใช้บริการกันนะครับ Petxi Limo ต่อไปนะครับในช่วงเปิดอกอย่างที่บอกกันไปตอนต้นรายการนะครับจะเป็นบทสัมภาษณ์เรื่องของการบูรณะรถเพื่อส่งรถกลับบ้าน แต่เขาจะบูรณะได้กลับมาสมบูรณ์ขนาดไหนต้องติดตามกันได้ครับกับช่วงเปิดอก
ช่วงเปิดอก สนับสนุนโดย
เปิดอกวันนี้จูนมีภารกิจพิเศษที่เรียกว่าส่งรถกลับบ้าน ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมค่ะ ถ้าจะพูดถึงรถยอดนิยมในอดีต หรือรถหรูในอดีต คงหนีไม่พ้นรถเบนซ์หรือ Mercedes-Benz ของค่ายดาวสามแฉก สำหรับเมืองไทยเรารถคันนี้ที่เรากล่าวถึง ได้เดินทางรอนแรมจากเมืองเกิด จนมาวิ่งอยู่ในเมืองไทยรวมแล้วประมาณ 37 ปี กาลเวลาก็ได้กัดกร่อนความแข็งแกร่ง พละกำลัง และสภาพเดิมของรถไปจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียงซากที่จอดสงบนิ่งเป็นเวลาหลายปี และเมื่อวันที่เจ้าของคนใหม่ชาวเยอรมันมาพบเข้า ด้วยความรู้สึกสำนึกว่ารถดังกล่าวคือผลงานวิศวกรรมอันทรงประสิทธิภาพของชาวเยอรมัน ความคิดที่จะนำเอามาบูรณะให้เหมือนเมื่อวันที่ออกจากโรงงานจึงบังเกิดขึ้น และเมื่อทุกอย่างสำเร็จ ความสง่างามดังกล่าวก็จะได้กลับไปโลดแล่นที่เมืองสตุตการ์ด ดร.ไพโรจน์ พงษ์พิพัฒน์ ผู้ได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจนี้ จะบอกถึงศักยภาพของบริษัทพิริยะพงษ์จำกัดที่อยู่ในความดูแลของท่าน
ที่นี่มี ทุกอย่างที่โรงงานประกอบรถมี และมีเทคนิคเก่าๆ
ค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้ไม่มีแล้วก็อนุรักษ์ไว้นะ
ค่ะ
การอนุรักษ์การฟื้นฟูสภาพรถยนต์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของงานที่ทำนะเพราะว่าเมื่อเรามีเทคนิคแล้ว มันก็ไม่เป็นการยากที่จะ ศึกษาว่า รถเนี่ยมีรายละเอียดอะไรและทำมันขึ้นมาเป็นการซ้อมมือ
ค่ะ
นอกจากความสามารถของเครื่องมือที่มีแล้ว เวลาที่ใช้ในการบูรณะก็เป็นเรื่องสำคัญ
ประมาณ 2 ปีกว่านะ
ค่ะ
ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยยังไม่นับว่าเป็นรถโบราณที่แท้จริง ในภาษานักเล่นรถเขาเรียกว่า Young Timer นะฮะ การใช้เวลา ก็2 ปีนี่ก็ จัดว่าพอสมควรแก่เหตุนะครับ
ค่ะ
การใช้เวลาตามที่ดร.ไพโรจน์กล่าว หมายถึงการแกะทุกชิ้นส่วน การหาอะไหล่ที่เป็นของแท้และเดิม โดยใช้ทุกวิถีทางที่จะทำได้ เพื่อให้ได้สภาพเดิมๆที่เมื่อออกจากโรงงาน เครื่องยนต์ก็เป็นหัวใจหลักของภารกิจนี้ ที่จะต้องนำทุกส่วนออกมาเพื่อซ่อม เปลี่ยน แก้ไข ให้กลับไปมีกำลังวังชาเหมือนเดิม ดังนั้นทุกอย่างจึงต้องใช้ความตั้งใจ เข้าใจ และเอาใจใส่ทุกจุด ชูมาเกอร์ ชื่อนี้คือผู้ที่ให้เวลาทั้งหมดกับการทำความฝันจนมาเป็นความจริง ลองไปฟังความรู้สึกและประวัติย่อยในวันที่ได้รับรถมาค่ะ
เกิดปี 1978 ที่ซินเทลฟิงเอน
ค่ะ
นะ แล้วก็ รถที่นี่นะ ออกที่เยอรมัน 1976 แล้วก็อยู่เมืองไทย
1976
37 ปี
37 ปี
ใช่ครับ แล้วก็วิ่ง 300,000 กว่ากิโลเมตร
โอ้ค่ะ
ครับ
ตอนมานี่รถคันนี้มาในสภาพแบบไหนคะคุณชูมาเกอร์ คุณชูมาเกอร์
วิ่งไม่ได้แล้วนะ
วิ่งไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ ชาซีพุกหมดเลยนะ
ค่ะ
ภายในนะ เสียหมดเลยนะ ติดเครื่องไม่ได้แล้ว ทุกอย่างซื้อไม่ได้แล้ว
ค่ะ
คงหมดนะ
หมดแล้วนะคะ
Mercedes-Benz W123 ในปี 1976 เป็นหนึ่งในความพยายามของผู้บริหาร ซึ่งเป็นผู้ผลิตจากประเทศเยอรมนี เพื่อทำให้รถรุ่นใหม่คันนี้มีความโดดเด่นจากรุ่นที่แล้ว กว่า 2.5 ล้านคันของ W123 ถูกขายไปทั่วทุกมุมโลกตลอดทศวรรษของการผลิต ในช่วงเวลานั้น ความนิยมทำให้ลูกค้าต้องรอนานถึง 1 ปีสำหรับการจอง W123 ซึ่งขายดีเป็นเทน้ำเทท่า รถ W123 ได้รับการสร้างขึ้นบนพื้นฐานที่เน้นหนักในด้านความปลอดภัย ด้วยกันชนขนาดใหญ่ ไฟหน้าดีไซน์แปลกตา และตัวถังแบบซาลูนที่ปราดเปรียว ลบภาพลักษณ์รถที่เคยมีรูปทรงโบราณไปอย่างสิ้นเชิง ในยุโรปมีความหลากหลายของออปชั่นเสริมพิเศษที่ประกอบไปด้วย ที่ปัดน้ำฝนบนไฟหน้า ที่นั่งบุด้วยผ้าเนื้อดี และระบบปรับอากาศแบบใหม่ แชสซีจะเป็นรูปตัว Y เพิ่มความแข็งแรงและรองรับแรงปะทะได้ดี นอกจากนี้ยังเป็นรถเบนซ์รุ่นสุดท้าย ที่ใช้กระทะล้อขอบ 13 นิ้ว ต่อจากนั้นก็หันมาใช้กระทะขอบ 14 นิ้วเป็นพื้น จนต่อหลังขยับมาเป็น 15 และ 16 นิ้ว
คุณชูมาเกอร์คะงั้นจูนขอดูภายในของรถคันนี้หน่อยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ผมเป็นคงไม้
อ๋อค่ะ
ทำที่เมืองไทย หนัง เป็นคงไม้หมดเลย
ของใหม่หมดเลย
เป็นหนังแท้หนังแท้นะ
ตอนงานนางแท้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ คุ้มครับหนังแท้นะ
อ๋อพวงมาลัยก็ใช้หนังแท้คลุมเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับชับอันนี้ดีสบายนะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ คาเกลคุ้มขับหนังด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็หน้าปัดนะอันนี้เป็นของแท้ original นะ
ของ original เลย
ใช่ครับหน้าปัดด้วยที่นี่
ค่ะ
เป็น original นะ อะไรดีนะ ใช้อีกที
ค่ะ
อะไรเสียต้องเปลี่ยนนะ
อืม
อันนี้เป็นเครื่องนะสี่สูบ
ค่ะ
อันนี้เครื่องมี option มีแอร์
ค่ะ
คมแอร์นะแต่อันนี้เป็นแอร์คมแอร์รุ่นเก่า
ค่ะ
นะแต่หาได้อันนี้เป็นคมใหม่
อ๋อยังหาได้เป็นอะไรที่ยังหาได้อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ ทุกชิ้นทุกอย่าง ลืมหมด
รื้อหมดเลย
ลืมหมดเลยนะ แล้วก็ล้างทุกชิ้นสะอาดดีนะ
ค่ะ
แล้วก็ วัดทุกชิ้นทุกอย่างนะเพราะว่ามีสเปคนะ
ค่ะ
ทุกชิ้นทุกอย่างยาวเท่าไหร่ความเท่าไหร่นะ
ค่ะ
แล้วก็อะไรเสีย หาคงไม่
ค่ะ
แต่บางอย่างหาไม่ได้แล้ว หา แบบนะเรามีสเปคนะชิ้นเป็นยังไงดูยังไงนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ทำที่เมืองไทยนะ
อืมทำที่เมืองไทย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ อะไรซื้อได้ซื้อนะ บางอย่างซื้อคงมือสองด้วย
อืมค่ะ
เพราะว่าคงไม้ไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
แต่ทุกชิ้นทุกอย่าง ต้องอยู่ในสเปคนะ
ค่ะ
มีสเปคมีขนาดนะต้องอยู่ ในขนาดนี้นะ
คุณชูมาเกอร์คะสรุปแล้วเนี่ยรถคันนี้นี่คือบูรณะใหม่ทั้งคันเลยแล้วในเรื่องของการส่งมอบล่ะคะเราต้องไปส่งมอบให้กับใครล่ะคะ
อ๋อครับอันนี้เป็นลูกค้าที่เยอรมัน
เยอรมัน
ที่เมืองสตุตการ์ท
ค่ะ
ซื้อรถ คันนี้ ครับ
ชอบมาก
เห็นครั้งเดียวแล้วก็คุยแล้ว คันนี้นะผมอยากได้ครับ
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยแล้วก็คนเยอรมันที่ร่วมกันบูรณะรถคันนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ และเมื่อวันส่งมอบมาถึงวันเวลาและความรู้สึกเก่าๆของรถคันนี้คงได้ไปโลดแล่นอยู่ที่บ้านเกิดของมันเองอย่างที่เจ้าของคนใหม่อยากให้เป็นค่ะ